มากกว่า สามสิบ ชั่วโมงบนรถบัส
บนเส้นทางข้ามชายแดนระหว่างเวียดนาม-ลาว ซึ่งทางโคตรโหด และกว่า สามสิบ ชั่วโมงในการเดินทางทำให้เราได้พบกับเมืองมูดมูด เมืองแห่งมรดกโลกที่หลวงพระบาง
ห้าร้อยสี่สิบสองขั้น
ผมเริ่มวันใหม่ในฮานอยที่สถานีขนส่งโดยเวลาเกือบบ่าย และตอนนี้ก็ถึงเวลากับการโยกย้ายอีกครั้ง และการโยกย้ายครั้งนี้ก็คงเป็นการเดินทางที่นานที่สุดในชีวิตของผมเลยล่ะ
หลังจากที่เราวาร์ปจากการอยู่ที่ฮานอยมานะ วันสองวัน ก็วันที่สองก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลย นอนอย่างเดียว นะ วันนี้เราจะวาร์ปกันต่อ จะไปกันต่อนะ นี่ตอนนี้อยู่ที่ท่ารถ นะ ยอดเยี่ยมไหม เอาเป็นว่าว้าวุ่นมากอะนะกว่าการกว่าที่จะมาถึงที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ รอดู ตอนนี้ก็ต้องรอบัสก่อน ยาวๆ รอบัส ไปเจอกันความบันเทิงได้เกิดขึ้นแล้ว เรียบร้อย เตียงคู่อีกแล้ว เตียงคู่ที่คุณตามหามาอีกแล้ว หันษาเหมือนที่เดิมอีกแล้ว เจอกัน เจอนะ น่าใช้เวลาวันวันหนึ่งเพื่อจะเจอ รอยยิ้มเป็นความเจ็บปวด ออกมาได้แป๊บเดียวนะ สองทุ่ม จุดพักรถอีกหนึ่งครั้งฮะ ถึงเวลาฮะ <laughs> เวลาเอาเฝออีกแล้วฮะ กินแต่เฝอนะ ไป เดี๋ยวกินข้าวนะ แล้วเดี๋ยวรอดู เจอกัน
ระยะทางรวมกว่า แปดร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งคือระยะทางระหว่างฮานอยทางเหนือของเวียดนามไปสู่ลาวหลวงพระบางนั่นเอง ซึ่งทางก็เป็นทางที่โคตรจะโหด ระยะทางมักจะเป็นทางขึ้นเขาลงเขาที่คดเคี้ยว แถมถนนที่แสนทะลึโหดเหลือเกิน ซึ่งตัวผมเองก็หลับแล้วหลับอีก ตื่นแล้วตื่นอีก ท้อแล้วท้ออีก เพราะในระหว่างทางเป็นเส้นทางระหว่างชายแดน เลยทำให้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ได้เล่น ซึ่งก็เป็น สามสิบ ชั่วโมงที่หฤโหดมากเลยแหละ
มาแล้ว ลงจากรถแล้วก็เข้ามาตัวเมืองละ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ ตีหนึ่ง มากกว่า สามสิบ ชั่วโมง บนรถบัส โดยที่ไม่คาดฝันว่าจะนานขนาดนี้ ฮะ ชิวะถึงละ ถึงแล้วฮะ หลวงพระบางฮะ ไว้เดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้แล้วกัน ไม่ไหวแล้ว หาโฮสต์ก่อน โฮสต์อยู่ไหนเนี่ย เจอกันฮะ อ้า หนักหน่วงมาก สวัสดีครับ <coughs> วันใหม่ที่หลวงพระบางนะ วันนี้นะเดี๋ยวก็หลังจากที่ทำภารกิจนะ ซักพงเสื้อผ้า นี่ก็ตอนเย็นละ เดี๋ยวจะพาไปหนึ่งดูอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะนะ ข้างบนนู้นเลย ข้างบนนู้นนะนะ ไป เดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ต้องเดินก่อน เพราะว่าต้องเดินทำเวลาหน่อย เพราะว่าหลับเพลิน เดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกดินก่อน ไปฮะ Let's go คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ไปละ <coughs> ข้ามถนนที่นี่ไม่ใช่เรื่องยากนะ ถ้าเกิดผ่านที่เวียดนามมาแล้ว โอ้โห งานบันไดอีกแล้วครับ ลืมบอกไปว่า วัดที่เราจะพามานะ ก็คือวัดภูสีนะ ก็ชื่อได้ถูกแหละ แต่จริงๆผมว่าผมพูดชื่อมั่วซั่วมากหลายทีนะ ลืมบ้างเหนื่อยบ้างอะ แต่ตัวโปรด เกงขาสั้น เซ็ตพร้อมลุย แต่ก็ขึ้นมาแค่นี้อาการออกอะมีแมวด้วยครับ ไปเที่ยวฮะเจอ
หลายครั้งเลยแหละ กับคำถามที่ผมนั้นตั้งขึ้นโดยต้องการหาคำตอบเหมือนแบบข้อสอบในตอนเรียนนะนะ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคำถามมากมายของความหมายของชีวิต แต่มันกลับดูไม่เหมือนข้อสอบและคำตอบในวัยเรียนสักเท่าไหร่เลย เพราะกลับกลายเป็นว่าตัวผมเองนั้นวิ่งตามหาความสำเร็จและคุณค่าของชีวิตเพื่อทำให้ชีวิตนั้นได้มีความหมาย แต่ความหมายที่ผมหมายถึงนั้นกลับเป็นความหมายของชีวิตที่ผมนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนด มันเลยทำให้ผมนั้นกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วความหมายของชีวิตจริงๆนั้นยึดโยงกับความสำเร็จในรูปแบบของรูปธรรมที่สังคมนั้นว่ากันจริงๆหรอ
ร่างแทบแตกสลายอะ หงทองเอ้ย หงโอ้หงไทยต้องเข้าฮะ ขึ้นไป เดี๋ยวลงนี่ฮะ ซึ่งหลังจากพระอาทิตย์ตก ก็เป็นตอนกลางคืนนะคือ นั่นแหละ
และนั่นก็คือตลาดกลางคืนหลวงพระบาง ซึ่งตลาดนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นของซื้อของขายที่เอาไว้ซื้อไปฝากกันมากกว่านะ
เครื่องเงินนะ หนังกระติกด้วยนะ เข้ามาข้างในก็จะ feel ของฝากอะนะ อันนี้พอเดินทะลุ ตลาดจากตรงตลาดที่ขายเสื้อผ้าของฝากนะ เป็นอีกมูดเลย นี่ก็จะเหมือน ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น บาร์ร้านนวด แล้วก็ ร้านกินดื่มอะนะ อันนี้ขายจังเลย เอาเอาเอาขีดหนึ่ง ข้าวเหนียวขายจังเลยเป็นถุงบ่ เอาข้าวเหนียวนำ ขอบใจ ได้มาแล้ว หมูทอดที่จริงใจ ซัดกันต่อนะ ของทอดไม่ได้กิน เดี๋ยวข้าวมันไก่ต่อ ข้าวมันไก่ก่อนเลย คิดถึงข้าวมันไก่ไหม โคตรคิดถึง กินเพราะคิดถึงล้วนๆนะ เพราะว่าแทบไม่ได้กินข้าวเลยนะ กินแต่ขนมปังกับเฝอ แต่ที่วันนี้นะ เราทำภารกิจส่วนตัว กว่าจะได้ออกมาก็เย็นเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลุย แบบซิ่งๆ เหมือนอยู่ท่าแขกอีกครั้งหนึ่ง ข้าวมันไก่ มีไข่ด้วย ปกติข้าวมันไก่บ้านเรามีไข่ปะ หรือที่ไหนมี อร่อย ถ้ามีน้ำซุปยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม อร่อย เดี๋ยวคิดถึง ไม่รู้ อร่อยดี สบายดี เอา อะโวคาโดปั่น จอกหนึ่ง ได้มาแล้ว อะโวคาโดปั่น แซ่บแซ่บ อืม อะโวคาโดปั่น ทำไมเขารู้ได้ไงว่าผมจะกินอะโวคาโดอ่ะ อยู่เขาพูดอะโวคาโดเลย เป็นอีกมูดหนึ่งอะนะ ในตอนเช้า ก็คือ มูดก็ จะประมาณนี้นะ แต่ซึ่งถ้าเกิดเห็นว่า เราใส่ผ้านี้ เท่ากับว่า เดี๋ยวเราจะออกไป ซิ่งกันนะนะ เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะพาไปไหน ซิ่งไปที่ไหน พร้อมข้าวจี่ปาไต ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าลืมอีกอะ เนี่ยนะ ตอนเช้าก็จะ มุดๆนะนะ แต่ตอนนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ ผมเช่ามอไซค์เรียบร้อยแล้วนะกับที่โฮสต์ ก็ เดี๋ยวนี้ จะซิ่งกัน ไปที่ น้ำตกนะ ตอนนี้ที่นี่ คนเยอะมาก ขอตัวไปก่อนละ ไปกันต่อ
ซึ่งระยะทางระหว่างตัวเมืองหลวงพระบางกับน้ำตกกวางสีก็ไม่ได้ไกลกันมากนะ ซิ่งมอไซค์แป๊บเดียวก็ถึง
ไปฮะ หลังจากที่ รถขึ้นมาถึงแล้วนะ ลุยกันต่อ ไปตรงนี้มีร้านของกินนะ อยู่เมื่อไหร่ก็แวะมานะ ขอบใจ โอ้โห เจอทางขึ้นอีกแล้ว เจอทางขึ้นอีกแล้ว เจอทุกวี่ทุกวัน เราจะไม่ชินกับสิ่งสิ่งนี้นะ เราจะไม่มีทางชินด้วย เพราะว่า มันหนักหน่วงนะ หนทาง อีกยาวไกลเลย แค่ไหนก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปเจอกันข้างบนแล้วกัน น้ำออกสีฟ้าอยู่นะ นี่คือน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกเหรอ อ่า เย็นเจี๊ยบ โอ้ บันไดอีกแล้วเหรอ ไม่เห็นก็ท้ออีกแล้วนะ ท้อเราก็ต้องสู้นะ
เอ้ย
ไป
ผมกลับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสุดท้ายแล้วเมื่อได้เห็นกับบันไดหรือยอดเขายอดอะไรที่ผมจะต้องเดินขึ้นไปพิชิต
ขึ้นไป ได้รู้
ผมกลับเลือกที่จะเดินขึ้นไปโดยที่ไม่ได้ตั้งคำถามกับมันสักเท่าไหร่ว่าขึ้นไปทำไม
ถึงแม้มันจะเหนื่อยก็ตาม
ทำมันเพื่ออะไร ทั้งๆที่บางสิ่งบางอย่างก็สามารถเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้ ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขึ้นไปเลยด้วยซ้ำ
ไปอะ เจอกันข้างบนอีกรอบนึง เจอกัน
บางทีแล้วกับคำว่า ชีวิตไม่ได้มีความหมายอะไร ผมก็แบ่งแยกนิยามของมันออกมาเป็นสองแบบอะนะ
บอกผมทีว่า เมื่อกี้นี้มันแค่
ในรูปแบบที
พลาสติก่ที่เขาไว้หุ้มหอย
ดูเศร้าแบบว่าตีอกชกหัวจังเลยว่า เฮ้ย ชีวิตมันไม่มีความหมายเลย แต่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ชีวิตมันก็คง ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก
ห้าร้อยสี่สิบสองขั้น
ก็แค่ ใช้มันไปเถอะ
เชื่อได้ไงวะห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่ถึงร้อยแคล จะบ้า
และแล้วด้วยความเหนื่อยและความร้อนก็ทำให้ผมไม่ได้เดินดูอะไรมากอะนะ แค่แค่รู้ว่าข้างบนนั้นมีคาเฟ่และอีกอย่างก็ใกล้เวลาที่เรานัดเพื่อนเราไว้แล้วด้วย ก็รีบลงไปรับเพื่อนก่อนแล้วกัน ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วความพีคก็กำลังจะเกิดขึ้น
สองคนนะ คือสองคนที่เราเจอที่ รถ ตั้งแต่ มาเวียดนามมาหลวงพระบางนะ โอ้ โคตรเข้มแข็งแข็งแรงเลย โคตรเหนื่อยเลย หลังจากที่ เราขึ้นไปที่เมื่อกี้ แล้วเราก็ลงมาใหม่ แล้วเราก็หาที่ขึ้นใหม่อีกทางหนึ่ง
ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์รออีกข้างหน้า
โคตรหนัก โคตรเหนื่อย โคตรอันตราย ทางโคตรชัน เขาโคตรฟิตเลย ส่วนผม จะแตกเลย เฮ้ย จะแตก เฮ้ย จะบอกนะ ผมรู้แล้ว ว่าความฮาในเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ตรงนั้นฮะ เชื่อได้ไงวะ ห้าร้อยสี่สิบสอง
ใช่แล้วฮะ มันคือที่เดียวกันแต่แค่คนละทาง เฮ้ย ผมละเหนื่อยใจกับตัวเองจริง
คือทางที่ผมขึ้นมาตอนแรก โอ้ God เครียดเลยวะ ที่ทำอะไรลงไป ก็คืออธิบายให้ฟังก็คือ ทางนั้นนะนะ คือทางที่ผมขึ้นมาตอนแรก แล้วผมก็เดินลงไป แล้วก็เจอ เพื่อนชาว เยอรมนี ผมที่เราเจอกันที่ รถบัส ตอนมาที่หลวงพระบางนะ แล้วเราก็แล้วผมก็เดินขึ้นมาอีกทางหนึ่งแทนเป็นทางที่ยากกว่า เพราะนั้นเป็นบันได แต่นี่เป็นทาง เส้นทางธรรมชาติ แต่ จุดหมายนั้น คือที่เดียวกัน
แต่พวกคุณทุกคนนะ พวกคุณทุกคนก็คง ไม่ได้สามารถควบคุมกับทุกๆเรื่องได้หรอกนะ เหมือนดังห้ามฝนบนฟ้าไม่ให้โปรยลงมา ก็คงทำไม่ได้หรอกนะ
สุดท้าย
เหมือนดังห้ามแสงอาทิตย์ไม่ให้ลับลา ก็คงทำไม่ได้หรอกนะ เหมือนดังน้ำตาที่ไม่ให้ไหลลงมา จากความเจ็บปวด คุณไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้หรอก แค่ปล่อยให้มันเป็นไปนะ และก้าวเดินต่อไป ฮัลโหล เป็นยังไงบ้าง